ถ้าเหลือเวลาเดี๋ยวทำต้นบอกเวลา พอยกขึ้นก็เอาเดี๋ยวกดเอาเลยออกมาก่อนนะต้นครับ เอา ไหวเอาอะไรออกมาก่อนเวลาเวลาทำพิธี พอสามแปดปุ๊บ
ลงไปแล้วก็ออกมา ตั้งแล้วก็เก็บมา ตั้งก่อน
ตั้งก่อน
ตั้งก่อนแล้วค่อยเก็บ
ใช่ก็ต้องตั้งก่อน
ช่างเอาเลยที่บ้านเรามีพวกไหม
มีค่ะ
มีครับ
มีมีไหม
มีค่ะ
เอามา
เอามาตักตัก
กลบอ่านี่ครับ
ดิน